เดี๋ยวเรามาอัดบูชปีกนกล่าง Fortuner ก่อนนะบูชตัวใหญ่บูชตัวเล็กทีนี้ตัว Fortuner เนี่ยหรือ Prerunner เนี่ยนะบูชตัวเล็กมันจะต่างกับวีโก้ตัวเตี้ยอย่างนี้คือไอตัวเตี้ยมันตันใช่ไหมแต่ว่าไอตัว Prerunner หรือเรียกว่าตัวสูงเนี่ยบูชตัวเล็กจะมีช่องให้ตัวช่องให้ตัวของมันจะเป็นช่องให้ตัวเล็กๆมีติ่งเหมือนกันนะเห็นติ่งไหมตัวใหญ่ก็คล้ายๆกันตัวเตี้ยตัวสูงนะมีติ่งติ่งก็คือรับกระแทกไม่มีติ่งก็คือช่องให้ตัวทีนี้การทำงานของปีกนก Fortuner มันเป็นอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้ก่อนอันนี้ปีกด้านขวาเอาอย่างนี้ให้ผมอยู่อย่างนี้ด้านขวานี่คือล้อฝั่งนี้ล้อนะเอาปีกตัวเล็กก่อนปีกตัวเล็กด้านที่มันเป็นติ่งคือด้านรับกระแทกสำหรับตัวสูง Fortuner ตัวติ่งรับกระแทกนะอยู่ด้านนี้เนี่ยบูชปีกนกตัวเล็กเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้าบูชตัวใหญ่อยู่ด้านหลังให้เราดูอย่างนี้ติ่งมันจะอยู่ตรงกับกลางคานพอดีนะให้เราจับอย่างนี้นะเล็งแบ่งครึ่งแบ่งกลางคานนะปั๊บตบลงไปคือพลาดไม่ได้นะมุมบิดนิดๆหน่อยๆก็จะมีปัญหาเรื่องการขับทันทีเลยอันนี้ตบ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 เข้าไปอย่างนี้ก่อนทีนี้ตัวสูงกับตัวเตี้ยบูชตัวใหญ่จะคล้ายกันทำงานเหมือนกันอยู่ด้านขวางอยู่อย่างนี้ตัวติ่งก็คือตัวรับกระแทกอยู่ด้านนี้ตีตารางให้มันสี่เหลี่ยมเงี้ยแล้วแบ่งเล็งดีๆนะให้มันอยู่กลางๆไว้เป๊ะแล้วก็ตบเลย ตบอย่างนี้อ่ะทีนี้มาดูการทำงานของมันก่อนตัวเล็กเวลารถมันวิ่งใช่ไหมมันจะปะทะอย่างนี้ใช่ไหมตึ้ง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 อย่างนี้บูชปีกนกตัวเล็กเนี่ยจุดให้ตัวมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันจะขยับขึ้นขยับลงอย่างนี้ปีกมันจะทำงานอย่างนี้ยุบยับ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 อย่างนี้พอเวลาเจอแรงกระแทกแรงบั๊มเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะต้านเอาไว้มันแข็งไงพอมันต้านไว้เสร็จปุ๊บมันมายึกยักยึกยักอย่างนี้ไม่ได้มันก็ขึ้นอย่างนี้ไงก็ปีกหน้ามันก็จะมีการขึ้นลงขึ้นลงยุบยับยุบยับยุบยับอย่างนี้ทีนี้มาถึงตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็คือจุดให้ตัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตัวตันอยู่อย่างนี้พอตัวหน้ามันขยับขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมยุบยับยุบยับเสร็จปั๊บแรงปะทะมันก็มาอย่างนี้ใช่ไหมตึ้งตึ้งตึ้งใช่ไหมตึ้งตึ้งมานี่ไอ้ตัวนี้เจอรับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นจุดให้ตัวปีกนกด้านหลังเนี่ยที่เป็นตัวใหญ่มันก็จะไปอย่างนี้ยุบยับยุบยับยุบยับอย่างนี้จะไม่ขึ้นไม่ลงไม่ลงอย่างนี้นะอันนี้นะ Fortuner ซึ่งเป็นวิโก้ตัวสูงจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมอธิบายให้เข้าใจแล้วนะว่าเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นบูชปีกนกตัวเล็กอัดผิดมุมไม่ได้บูชตัวใหญ่อัดผิดมุมไม่ได้อัดผิดมาขับไม่ได้เรื่องเลยหนักกว่าเก่าด้วยหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยเอาละโอเคเดี๋ยวเรามาอัดครั้งนี้นะเดี๋ยวผมจะใช้วิธีอัดอย่างนี้เลยตัววีโก้ตัวเตี้ยช่วงปีกมันแคบผมก็ใช้การอัดตรงนี้ลงเลยแล้วอัดตรงๆเลยแต่วันนี้จะอัดทีละหน้านะอัดตัวใหญ่แล้วก็สลับไปอัดตัวเล็กเอาจะทำให้ดู ปีกนกล่างนี้จะทำให้ดูแค่ข้างเดียวดูตำแหน่งมันก่อนอย่างเงี้ยตัวใหญ่วางได้พอดีกับแท่นอัดวางลงพอดีไอ้ข้างล่างมันมีแป๊บอยู่นะต้องหาเบ้าที่มันพอดีพอดีเสื้อแล้วอัดลงจะได้ไม่ติดอัดลงไปคล้ายกันอึ๊บโอ้ยเนี่ยปั๊มมันลงไปเลยปั๊มไปอย่างงี้ อึ๊บ
วางไว้ปึ๊บ
เนี่ยอัดทีละหน้าแล้วอัดตัวใหญ่ลงเรียบร้อยนะเสร็จปุ๊บเราก็สลับอย่างนี้พอเราสลับมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวปีกนกเนี่ยมันมีคอม้ามันยาวออกมาใช่ไหมมันจะไปค้ำกับไอตัวแท่นอัดของผมเนี่ยมันทำไม่ได้เราก็ต้องต่อข้างล่างขึ้นมาให้มันสูงขึ้นนะมันจะได้ไม่โดนเนี่ยมันจะมีเบ้าแหวนอยู่เงี้ยเราก็ต้องหาเบ้าที่มันใหญ่ใหญ่เพื่อจะผ่านแหวนให้มันรอดมาได้ไม่งั้นมันจะบี้แบน
ปึ๊บวางไว้ได้ไหม
ตัวนี้ได้ไหมเบ้าใหญ่ผมจะผ่านขึ้นมาเลยเราวางไปอย่างนี้เลย จับใส่วางให้พอดีเล็งศูนย์ดีๆปั๊มลงเลยทีนี้ เอาละ เรียบร้อยแล้วนะการอัดบูชปีกนกล่าง ฟอร์จูนเนอร์ ตัวเล็กตัวใหญ่อันนี้ช่องให้ตัวมันน้อยเราจะไม่เห็นหรอกมันจะอยู่ตรงข้ามกันอย่างนี้เพราะนั้นคือการทำอัดบูชปีกนกตัวล่างแบบไม่เผานะทำให้ดูแล้วไม่เผาเลยสิ่งที่โชคดีก็คือ 1 สนิมไม่ติดมากสนิมไม่ติดไม่เกาะไม่อะไรทำให้ผมตีออกง่ายแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตีออกยากๆตีไม่ยอมออกเลยผมก็ต้องเผานะก็เป็นอย่างนั้นเอาละโอเคต่อไปเราเอาลูกหมากปีกนกล่างออกเนี่ยมันมีแหวนตัว C อยู่ตรงนี้ข้างบนเนี้ยเราก็ใช้วิธีจิกตรงนี้จิกที่ตูดลูกหมากเนี่ยเพื่อห้ามมันเวลาเราจะตีออกเฮ้ย ไปเราจิกลงไปเพื่อห้ามไม่ให้เวลาเราตีมันจะได้มีตัวล็อกตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตีนี้ออกไปเลยป๊อกป๊อกป๊อก เอาละโอเคไปแล้วทีนี้อยู่นี่ น้ำหนักลูกหมากฝั่งนี้นะตัวนี้มันเป็นด้านขวาเนี่ยน้ำหนักลูกหมากยังถือว่าน้ำหนักดี 50-60% ยังถือว่าดีแต่อันเนี้ยมันเป็นปีกฝั่งซ้ายน้ำหนักลูกหมากฝั่งนี้ลดทอนลงมาแล้วมันก็จะคือเบากว่าเนี้ยแต่ถ้าถามว่าสภาพอย่างนี้ยังใช้ได้ไหมใช้ได้ยังไม่ดังด้วยแต่ว่าคือการเปลี่ยนบูชการอะไรเงี้ยมันเป็นผลพลอยได้ที่เราแบบเปลี่ยนลูกหมากไปเลยการจบชุดเซตมันนะก็มันไม่ได้คือมันจะมีแต่ค่าอะไหล่กับค่าอัดบอกไว้ก่อนนะฮะเราอัดออกอะไหล่มาอัดออกใช่ไหมและอัดเข้ามันจะมีอยู่แค่นี้ส่วนถอดปีกออกจากรถแล้วก็เอาปีกเข้ารถอะไรเงี้ยมันจะไปอยู่กับบูชปีกนกเวลาผมทำราคาผมจะทำอย่างนี้นะส่วนลูกหมากคือที่ทำราคาแยกแบบนี้เพราะว่าบูชปีกนกตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยเราเปลี่ยนอยู่แล้วยังไงก็ได้เปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าที่เราไม่ไปทำราคารวมตรงลูกหมากปีกนกเพราะว่าอยากดูน้ำหนักมันอยากรู้ว่าน้ำหนักมันแค่ไหนถ้าน้ำหนักมันคือถ้าน้ำหนักมันยังหนืดดีแล้วยังใช้ได้อีกตั้ง 6-7 หมื่นกิโลหรือ 80,000 กิโลระยะยาวๆเนี่ยผมก็จะไม่เปลี่ยนไงจะเปลี่ยนเฉพาะบูชปีกนกไปแต่คันนี้ก็สรุปว่าเปลี่ยนนะพอเราตีปิ้นตรงนี้ออกแล้วขึ้นตัวปากกาเนี่ย อันนี้ทำคล้ายๆกับวีโก้แหละคล้ายกันลูกหมากปีกนกบนล่างนะตัวเตี้ยกับตัวสูงน่ะมันคล้ายๆกันทำเหมือนกันนั่นแหละมันปิ้นยางกันฝุ่นออกอย่างนี้ดึงมันออกมางี้ยางปั๊บเห็นไหมสภาพยังสวยนะจริงๆอ่ะแต่ว่าอ่ะโอเคไหนๆก็ทำแล้วก็เปลี่ยนไปว่าอาจจะได้หลายปีอ่ะอ้าวทีนี้เรามาดูตรงนี้มาดูแบบอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นเสื้อลูกปืนนะแบบผมล้างในไว้ทำไว้แล้วเพื่อให้มันเสมอกับตัวบ่าลูกหมากตรงนี้เพื่อจะดันมันออก คืออย่างนี้
กดไว้
เนี่ยถ้าเราทำงานคนเดียวก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันจะยากๆหน่อย
เมื่อยแขนไว้ประคองไว้
กดแตะ เนี่ย คันนี้ออกง่ายไหมออกง่ายเราไม่ต้องไปใช้ตัวแยกเลยตัวนี้ดันเลย รูดเห็นปะก็มี คันง่ายมีคันยาก มันไม่ง่ายเสมอไปเจอง่ายเจอยากเวลาทำรถนะเอาละเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ลูกหมากยังไม่มารอลูกหมากตัวนี้บูทปีกนกเรียบร้อยแล้วผมอัดให้เสร็จแล้วนะไอ้ปีกล่างเนี่ยแล้วทีนี้บูทคานหลังหลังจากที่อัดออกไปแล้วนะมาอัดใส่ตัวนี้บูทคานหลังตัวใหญ่ดูสภาพมันก่อนนะมีให้ตัวเหมือนกันติ่งที่มีคือติ่งตำแหน่งให้ตัวเอางี้นะดูงี้อันนี้ปีกหลังซ้ายนะ ดูนี่ช่องให้ตัวมันจะทำงานอย่างนี้บูชไม่มีหน้ามีหลังหรอกเราใส่ยังไงก็ได้ซ้ายขวาใส่ให้มันเหมือนก็คือถ้าเกิดว่าตายี่ห้อมันออกข้างนอกเราก็ให้มันออกข้างนอกคือทำให้มันเหมือนนะพูดง่ายๆนะช่องให้ตัวมาทำงานอย่างนี้นะดูที่ติ่งเงาตัวของบูชคานหลัง ฟอร์จูนเนอร์ จะอยู่อย่างนี้คืออยู่แนวยาวตามคานเลยอันนี้มันจะเป็นตัวยาวตัวสั้นเดี๋ยวรอของมาให้เราจับ mark ของมันเนี่ยก็คือกลางคานเลยเป็นเส้นยาวไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นให้ตัวก็จะอยู่วางตรงกันนะเนี่ยนะเห็นป่ะนะหัดลงเลย เนี่ยทำงานคนเดียวนะดูนะว่ามันก็จะขลุกขลักหน่อยทุลักทุเลอ่ะพอเดี๋ยวดูได้ที่แล้ว ดันมันลงไป ดันเบาๆก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเคผมได้ที่แล้วเราซัดเลย อ้าวอัดยาวหน่อยเอาละเห็นไหมสวยแจ่มเลยเดี๋ยวรอตัวเล็กมาเดี๋ยวอัดต่อตัวเล็ก ฟอร์จูนเนอร์ ตัวสั้นนะตัวนี้ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาแล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งยี่ห้อใช่ไหมแล้วก็เอายี่ห้อไว้ให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันต้องให้ตัวเหมือนเดิมไปทางเดียวกันเลยเล็งให้มันตรงๆเป๊ะๆนะเล็งกลางคานเนี่ยกลางคานอยู่ตรงไหนเราก็เล็งกลางคานนั่นแหละอ่ะ หยิบใส่อย่างนี้เลยปึ๊บดูแบบที่มันพอดีปั๊บ
ลั่นลั่นอ้าวลั่นโครมไปเลย
เอาละอ่ะเรียบร้อยนะอัดบูทคานหลังตัวล่าง ฟอร์จูนเนอร์ ทีนี้ลูกหมากล่างอัดเลยลูกหมากมาแล้วมาลูกหมากมาอ่ะลูกหมากใหม่นะตองห้ามาแล้วก็เหมือนเดิมฮะเหมือนกันกับไอ้วีโก้ตัวเตี้ยก็เหมือนกันอย่างนี้แหละวางไว้อย่างนี้ปึ๊บนะเอาแบบรับตูดที่มันใหญ่กว่าตูดลูกหมากนะงั้นเดี๋ยวชนไปเลยยาวเอาไปอัดเลยยาวไม่ไหวก็ใช้แยกไปมันแน่นมากนะเราใช้แยกหน่อยไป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 ยุดปินใหม่เขามีมาให้นะตีตบลงไปอย่างนี้เลย
ปักปึกปึก อ้าวสนิท
เนี่ยใส่ยางเข้าไปอย่างงี้ปิ้นมาไอ้โครงตัวเล็กงัดปิ้นดิงัดข้างหนึ่งดันลงไปก่อนเสร็จแล้วก็มวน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 อย่างงี้ปึ๊บเอาละโอเคลูกหมากล่างก็เดี๋ยวบูทล่างเสร็จแล้วนะลูกหมากล่างเรียบร้อยแล้วก็คานหลังเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะเดี๋ยวเอาไปประกอบรถเลยแล้วก็เดี๋ยวจะได้ถอด ปีกบนแล้วก็คานบนออกมา